ไม่ได้ยินชื่อเลย
สวัสดีครับ ผมนายธนวินภูมิเลิศ
นี่
วันนี้ผมจะมาต่อวงจรวงจร toggle นะครับ เริ่มต่อวงจรแล้วครับ
นี่ไง
เอา
อะไรอะ
อาจารย์อาจารย์เขาสอนเขาสอนเขาสอน ในชีวิตจริงชีวิต
เขามาเป็นรอง
อืมเขาเลยสอนอาจารย์คะแนนเกินเขาแซวตลอดไงอาจารย์คะแนนเกินคะแนนเกินคือมีคนเดียวอาจารย์คะแนนเกินร้อยร้อยสิบห้าคะแนน
แล้วอาจารย์ทำไง
นะ
อาจารย์โกงกันอยู่นะครับ
อาจารย์นั่งหน้า
นั่นน่ะพอดีเลยเขามองไงเวลาเขาสอนนะเขาต้องมอง
เฮ้ยที่ปลอดภัยคือที่อันนี้ไอ้ที่แต่
พี่อันตรายคือที่
ตัวที่สอง W ไม่ใช่
เออ แต่นั่งหน้าเสี่ยวไม่เอาตักไม่ได้อย่างนี้แหละนั่งซ้ายมัน
เนี่ย
เรามีอะไรช่วยเพื่อนเราได้ เหมือนจานมีนะเหมือนเพื่อนเขาไม่ได้เอากระดาษมากระดาษคำตอบอะกลางกลางๆเลยแล้วก็หน้ากลางเลยแล้วก็
เด็กดี ผมก็ส่งให้ครับ
ใช่
ของผมนี่นี่บอกเลยบอกมานี่บอกมานี่อยู่นี่เขา
บางคนก็
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์นั่งอยู่มุมนู้นใช่ไหมแล้วเพื่อนเนี่ยมันมีกระจกตรงเนี้ยที่ที่ที่ตากอะเออเพื่อนก็นั่งมันมีกระจกสะท้อนไง
อ่า
มันสะท้อนเห็นอาจารย์ไง
โอ้โห
โอ้มันเลยงั้นอะ
โอ้โห
มันเลยแล้วก็บอกมันเลยอาจารย์ไม่รู้
อ่ะแล้วทำไมเขาให้อาจารย์แยกอ่ะ
นะอาจารย์เล็กเล็กที่กลางๆไง
อ๋อ
มันเขาสุ่มเขาสุ่มเลยแหละอาจารย์นั่งตรงนู้นแต่เพื่อนอาจารย์นั่งอยู่เพื่อนสนิทนะเออแล้วมันไกลกันไงไกลกันมันมีกระจกสะท้อนอาจารย์อยู่เออไอ้คนนี้ก็รู้เลย
เออนั่ง
อ่าอันนี้ขึ้นเลย
นั่งนั่งนั่งส่องกระจกเลย
เออ
ไอเหมือนต้องเอาสไตล์ฉลาดเกมโกงอ่ะ
เริ่มต่อดูตัวตรง
เข็มวินาทีอ่ะ
สักพักเฮ้ยสักพักเข้าโทรศัพท์อาจารย์อาจารย์เสฟังแก้เกรดเรียบร้อย
ไอ
อ่าอ่าอ่านี่ไม่ต้อง
ไอที่มันเอาเข็มวินาทีอ่ะ เป็นคำเฉลย
เออมึงต่อที่
ไป
แล้วไอเข็มนาทีอ่ะ
ไหน
เป็นข้อ
ไหนไหน
ฉลาดเกมโกงไม่เคยดูไงวะ
ที่มันเคาะจริงๆมั้ย
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ไม่ใช่ มันเอานาฬิกา
ต่อเนี่ยตัวนี้
มันบอกว่ามันเอาวินา
ต่อ
บรรทัดต่อมา
เอาเข็ม
โอ้ดีเนาะ
w ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
วินาทีนะที่เดินตึ๊ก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 อะ
คอมพิวเตอร์ต่างไม่ติดต่อ
เอาเป็นคำตอบแต่เข็ม
ไปต่อสิ
นาทีอ่ะเอาเป็นข้อ
นี่เหรอใช่ได้เหรอ
สมมติเดินหนึ่งขีดก็ข้อหนึ่งสองขีดข้อสอง
เออ
ถ่ายคลิป
สามขีด
หน้า
ต่อปะ
ข้อสามอย่างเงี้ย
สัมผัสเปิด
แล้วเวลาเข็ม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
วินาทีไปชี้เลขตรงไหนก็
แล้วก็
คือคำตอบคอบอขอคออย่างเงี้ยหนึ่งก็
output เป็นศูนย์จุดศูนย์สอง
ข้อหนึ่งคอกอไก่อย่างเงี้ย
w w
ผมดูอ่ะยังฉลาดอ่ะ
เอ้ยลองไปกินข้าวเขาแล้วก็ปิด
ยังเก่ง
หนังหนังชีวิตจริงมันทำไม่ได้หรอก
แอร์ก่อนนะ
w ศูนย์จุดศูนย์สอง
อ่ะได้นะเว้ย
น้อยโอกาสน้อยที่จะทำได้อะ
เดี๋ยวเดินเข้าไปเข้าไป
อ่ะ
มันมันต้องมันต้องอันนี้มา มันต้องเตรียมมาครับเพื่อน
อ่ามันต้องคุยกัน
เขียนวงจรเสร็จแล้วนะครับ
มันต้องคุย
ขั้นตอน
แล้ว
กัน
ต่อขั้นตอนต่อไปต่อวงจรครับ
ในคลิปนั้นในคลิปที่มันลงตดทั้งห้องอะถึงตดทั้งห้อง
ต่อ
ดูต้น
เออนามสกุลกองยอดอ่ะ
ไอ้ที่มันใช้แค่ดีอะไอ้ตัว
อะไร
เอารู้จักจานโพสเหรอ
สูงๆอะ
ใช่ครับพ่อตาเขารู้จัก
พอตามมันรู้จัก
เป็นเพื่อนกัน
กอดคอเลยอาจารย์
จะกอดคอใครวะ
อ่ะ
อ๋ออาจารย์สมบูรณ์
เพื่อนเอาสองคนไง
เพื่อนกันตีกันบางคนก็โอ้โหเมาแล้ว
เพื่อนซีไง
เขาก็เมาเหมือนกัน
มองง่ายเลย
ฮะ
อารมณ์คนนะ
เมาเหมือนกัน
อาจารย์ตอนนั้นก็เมาด้วย พาอาจารย์คนเต้นเลย
ที่ไหนอะเต้นในแผนกนะ
อีเนีย
อ๋ออีเนี่ย
เฮ้ยอาจารย์คลิปผมคลิปนี้ก็มีนะ
อ๋อ โอ้อีเนี่ยมันเพลงหน้าเต้นตรงไหนอะฮะต้องนอกจากหลุดจริงๆอะ
เมา
นอกจากหลุดจริงๆ
จังจังก็เมาแล้วกินเยอะจัด
เออ
ไปตอนนั้นไปนี่ไงไป
เนี่ยมันมีแต่เพลงแบบ
ไปที่ไหนวะ
แบบ
ที่เนี้ย
สบายสบายอ่ะ
ที่เนี้ยที่ไหนวะเออสุขสมหมายกินที่สุขสมหมายอาจารย์ริพานอาจารย์มีอาจารย์ริพานอาจารย์โสพลอาจารย์ขิงมีอาจารย์สื่อคนนะว่าสามกลมหมดชั่วโมงเดียวหมด
เยอะเว้ย
แล้วก็ไปต่อที่ครูเมาตั้งแต่สุขสมหมายแล้ว ไปนู่นไปเฮียอีก
แล้วก็ไปไปต่ออีกโอ้เงินเหลือเงินเหลือ
จะเหลือหรืออาจารย์โสพลขับรถเงี้ยอาจารย์ขับรถ
เอาแล้วก็มาหา
เออจะจะล่วงทางกันดิ
โอ้
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้คลองข้างๆอ่ะ
โหเชนเนี่ยนะ
เออ
อันตรายนะ
อาจารย์ไหวไหมอาจารย์ขับรถไม่ได้นะรถยนต์อ่ะ
อันนั้นทำเป็นอ่ะ
ปวดคอไม่เลยออโต้ได้อ่ะ
อ๋อต่อต่อต่อได้
แต่อาจารย์ไม่คล่องเท่าไหร่ทางที่ดีอย่าง
อย่าเลย
อยากดีกว่า
ยิงเมาเมาๆด้วยเนาะอย่าดีกว่า
โอ้ยสับแดด
ไปคู่เลย
ใครจะไปรู้เผื่อตอนเมา
มาเป็นกูเว้ย
ใครไม่รู้ว่าตอนเมาอาจจะขับคล่องกันตอนตอนก่อนไม่เมาก็ได้
แล้ว
อภิหารเมาแล้วกลับบ้านถูก
ไปสลบที่อีเฮียสลบทั้งหมดเลย
อ้าวไปจบดีเนี่ยอีก
แล้วกลับ
ไปอีเฮียต่อไงอาจารย์เกิดขึ้นมา
แล้วกลับกันยังไงอ่ะ
นะมีอาจารย์อาจารย์โต๊ะอาจารย์โต๊ะที่ส่ง
โอ้โหลำบากอีกแล้ว
อาจารย์โต๊ะโต๊ะแหว
เดี๋ยวแบกเดี๋ยวแบก
แล้วอาจารย์โตเขาไม่กินไม่ใช่เหรอ
มันก็ไม่อาจารย์บุ๊กอาจารย์บุ๊กก็
สิบสี่บวกนะเบา
อืม
สนุกอะ
เขาเมาไหมอาจารย์บุ๊กอะ
เมาหลับในห้องน้ำอาจารย์บุ๊กเอ้ย
โอ้โห อาจารย์น่าจะถ่ายรูปให้ดูมั้ง
นะ
อยากจะรู้เห็นอะไร
มีมีมีรูปอยู่
เห็นแต่อยากดูสภาพครูแต่ละคนเวลามันเมาจะเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่ต่างจากมึงหรอกไอ้เอิร์ธที่เต้นเดาๆอ่ะ
ไป
เอาจริงนะ
ลงไปดาวในมืดอ่ะ
เอาจริงนะมันก็ก็ครูก็คือคนนะไอ้ง่ายกินก็ต้องเมาอ่ะนะเมาก็ต้องหลุดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
เออมัน มันก็มันแค่ แตกต่างกันแค่ฐานะแค่นั้นแหละ
นี่มีคาถาด้วยอาจารย์ คาถาทุบแก้ว ปิดเลย
เฮ้ยใครจะต่อหรือเปล่า
เดี๋ยวลงกินข้าวนะครับ
เดี๋ยวมันกินข้าวก่อน
ปิดปิดเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
กดกดสลิปไว้
เนี่ยเดี๋ยวเปาเสร็จก็ไปกินข้าว
สลิป
เดี๋ยวไอ้การก็ต่อเครื่องนี้ Toggle เนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราเป็นครูเดี๋ยวเราก็เลย
เดี๋ยวกูจะไปต่อเดี๋ยวตาตาทางนู้นไอ้เปาทำได้ปะ
ลองมาเป็นให้ได้
เออเดี๋ยวเปาสอนกูก็ได้
อย่างว่าครูช่างด้วยเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวให้กูต่อนะก่อนเดี๋ยวเกม
ผมขี้เกียจเข้าใจเด็กกว่าอาจารย์ถ้าผมเป็นครูอะ
ไอ้ reversing อ่ะ ยังไม่ต่อเลย
มองหน้าหีเลย
ไอ้เจ็ดใบให้แม่งอยู่แล้ว
ยิ่งเป็นครูช่างด้วยนะพอ
เจ็ดใบอะไรอ่ะ มึงบอกแค่เจ็ดใบอยู่เมื่อกี้เนี้ยก็เจ็ดไงแต่ก็ต่อกูยังไม่ได้ต่อเลย
สนุกเลย
reversing อ่ะ
อาจารย์จริงไหมเนี่ยที่ครูครูช่างได้ได้ได้เงินเดือนเยอะกว่าครู
เยอะกว่า
พวกสามัญ
เยอะกว่า
เพราะมันได้เป็นชั่วโมงนะชั่วโมงเยอะเนาะ
อาจารย์เขาจะมีเงิน ถ้าเป็นที่เนี่ยนานๆมีได้ได้เงินสามต่อครูว่า ก็มีเงินเดือน
กูว่าเป็นครูดีกว่าวะ
เงินเดือนอยู่แล้วนะ เงินเดือนอยู่แล้วแล้วก็มีเงิน
ปวดหัวกับเด็ก
เงินตำแหน่งจากตำแหน่งกับเงินรอบบ่าย
อืม
ผมกลัวสอนเด็กไม่เป็นอาจารย์
แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นอัตราจ้างเงี้ยเหมือนอาจารย์
แค่เข้าใจเด็กกับรู้เรื่องแล้ว
ประวิทย์อาจารย์ปิ่นเงี้ยได้สองต่อมี
แบบเด็ก
แล้วเด็กมันจังจะจังไรขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเว้ย
เงินเดือน แปดพันแปดพันสามมั้งแล้วก็มีเงินรอบบ่ายเบิกหมื่นเป็นหมื่นแปด
ก็เหมือนรุ่นเรารู้เรากวนตีน พวกเรายังกวนตีน
ก็ยังดี
แต่ถ้าครูอย่างเช่นอาจารย์เกษตร
หนึ่งเดี๋ยวนี้ดิ
กูไม่มั่นใจเลย
อาจารย์
โอ้เขาได้
ปริพาน
เมากูเอง
หลายหมื่น
อย่างเงี้ย
คือมัน
ได้หลายหมื่น
มัน
ทะเลาะทุกวันกูว่าเมา
เงินเดือนสมมติเงินเดือนสองหมื่นเงี้ยมีเงินประจำตำแหน่งหมื่นสองถ้าเป็นคศสสสามนะก็บวกไปเท่าไหร่ละสามหมื่นสามหมื่นสองแล้วมีรอบบ่ายอีกหมื่นนึงเป็นเท่าไหร่
ใส่ผิด
เออ นั่นแหละเงินเดือนเขาสามต่อ แต่ถ้าเป็นครูสามัญอะมีต่อเดียว
โง่อีก กูเอ้ย
ก็คือเงินเดือนปกติของเราเลย
อาจารย์ใจรักอาจารย์ศึกษาแม่งดีเนี่ยอาจารย์เลยเลือกเส้นทางนี้แน่เลย
นะ คืออาจารย์ชอบครูอยู่แล้วอาจารย์อยากมาเป็นครูอยู่แล้ว
อาจารย์ศึกษาแม่งดีเลย
คือใจต้องมาด้วยอยากเป็นครูนะไม่ใช่แบบมา
ก็เหมือนอาจารย์อาร์ตพูดไง ถ้าผม
มีเงินเดือนจะเอาเงินเดือนอย่างเดียว
ถ้าผมไปเรียนวิศวะผมก็ไปเรียนได้ แต่ผมก็เป็นวิศวะคนเดียวแล้วถ้าผมเป็นครูผมอาจจะสามารถสร้าง
อืม วิศวะอีกอะไร
คนหลายคนให้เป็นวิศวะได้
นี่อ่ะครูเอิร์ธ
แล้วนี่คำอาจารย์อาจารย์อาร์ตอะ
ยังคมอยู่เลยคำนี้ใช้ได้เรื่อยๆเลย
มันมันมันใช่นะก็คือถ้าเราเป็นหมอเรารักษากี่คนคน
คนนี้พูดคมจริง
ใช่
เดียวครับใช่ไหมเป็นวิศวกรตึกตึกเดียวใช่ไหมเป็นตำรวจจับคนร้ายแค่นี้แต่เป็นครูเราสอนกี่คน สอนเด็กหนึ่งร้อยคนเนี่ยแล้วหนึ่งร้อยคนน่ะมันไป
ไปเรื่อยๆอาจารย์
ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนโควิดอ่ะมันไปเรื่อยๆไงเพราะฉะนั้นครูหนึ่งคนเนี่ย
มันไม่หยุดอะ
ไม่จบไม่ที่ถึงทีมโควิด
สำคัญ
เฮ้ยเขาบอกเขาจะอันนี้แล้วอ่ะ
อะไรเขาจะเอาไวรัสมาใหม่แล้ว
เออ ไม่ใช่เขาจะฉีด ฉีด ฉีดแน่นะวัคซีนอ่ะ
ก็ลอยเปาฉีดให้เนี่ยวัคซีนในกระเป๋าอะไม่เอามาฉีดให้
เดือน
บางคนยังไม่มั่นใจ
เพื่อนให้
ก็
ไอ้
เท่าไหร่นี่แหละ
วัคซีนวัคซีนในกระเป๋านะครับ
จะฉีดยังไงลืมแล้ว
สนใจติดต่อได้
อะไรนะ
วัคซีนในกระเป๋า
สิ่งในกระเป๋า
คนละวัคซีนแล้วอันเนี้ย
หจกธนวิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราคิดฟัง
ขยันหลุดจริง
เฮ้ยบ่ายเราจะมานี่ต่อไหมเนี่ยหรือว่าไปนู่นก่อน
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วกลับมาครับ
ไปกินข้าวก่อนแล้วกลับมา
กลับมานี่เลยใช่ไหม
ครับ
ครับ
ของเคลียร์ด้วยนะ
จะจะไปละ
จะไปเลยจะไปกินข้าวเลย
ข้าวนะ
ตาก็ไปกินข้าวเลย
เราจะขึ้นมานี่ต่อว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็ขึ้นมาดูด้วยก็ได้อาจารย์ว่าง
มาผมจะขึ้นมา ผมจะขึ้นมา
อาจารย์ว่างไง
เราเรียนกี่โมงวะ
เดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมมาเลย
บ่ายสองบ่ายสองไม่เหรอ
บ่ายสอง
ตอนนี้หิวข้าว
เราขึ้นมาต่อเลย
แต่ตอนนี้มันบ่ายโมงแล้วเว้ยขึ้นมาต่อทัน
เดี๋ยวอาจารย์ก็มาต่อก็แกะก็แกะตรงนี้เอง
เออว่ะ มันบ่ายโมงแล้วไม่ทันหรอกขึ้นมาไม่ทัน
เออ
อย่างน้อยกิน
หรอกอาจารย์
ไม่ทันแล้วอ่ะ
สองกินไม่น่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เสร็จก็ไปแล้ว
เออเรากินข้าวดีกว่า
ไอ้ป๊อปมึงอะ
บ่ายสองพอดีแล้วมั้งมันจะบ่ายแล้วนะ
มันบ่ายโมงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มันบ่ายแล้วนะจ๊ะ
ไม่ทันลงมาไม่ทันกินข้าวครึ่งชั่วโมงมาทำไมครึ่งชั่วโมงนี้แหละก็ปิดเรียนชั่วโมง
Toggle แต่ toggle ได้อยู่นะ toggle แค่สิบนาทีเองอะ
ไอ้กล่องสายไหนวะแต่เราต้องล็อกอะไรด้วยนะ
ไหนเปาหาทีเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วนะเท่าไหร่แล้ว
เกินแล้ว
ล็อกประตูประตูไม่ต้องล็อกอะ
เจ็ดนาทีแล้วแปดนาทีแล้ว
ข้างล่างก็ไม่ต้องล็อกปิดไว้นี่เดียว
มันไม่
ในการแล้วไข่ของมาขันนี้ที่กูถอดมาปุ๊บ
กี่นาทีก็ช่างไม่สน
เอาเนี่ยเดี๋ยวจานขึ้นมาต่อ
ตัดต่อสั้นแป๊บเดียว
เอาความปลอดภัยก่อน
อาจารย์จะอยู่ข้างนอก
นี่
หล่อเท่แก
ผมมาอยู่ในส่วนตัวเลยนะ
บอกพวกนี้ที่
ผมอาจจะต่อขอเอาปั๊มลงมาต่อตัวเล่น
แล้วแล้วแล้วอย่างอาจารย์ที่เขายังไม่ได้บรรจุเนี่ยเขาได้เท่าไหร่อาจารย์
หมื่นแปดแล้วแต่กินเยอะกินน้อย จากหมื่นก็ลดไปเรื่อยเหมือนถ้าใครกินเยอะบางทีเออพวกเหมือนไปสุขสมัยเงี้ยเขาก็หักกันหักใครมาก็หักหักจากหมื่นนึงอ่ะเพราะเขาเบิกจากใช่ไหมเบิกจากหมื่นแล้วทุกคนถ้าไม่กินอะไรเลยเนี่ยหมื่นเต็มเต็มบวกกับเงินธรรมดาเงินไอ้
แปดพัน
แปดพันสามก็เป็นหมื่นแปด
เข้าใจเลยเฮ้ยเป็นครูแล้วก็ได้
สามร้อย บางทีจะมีงานมีอะไรเขาก็หักหักหักก็หมื่นก็เหลือเก้าพันแปดพันก็ว่าไปแล้วแต่ แต่ว่าปีที่มันขึ้นมันขึ้น
เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปทำการ
ขึ้นครั้งเดียวมั้งเงินเดือน
โหลดข้อมูลลง PLC นะครับ
ราชการ แต่ว่าถ้าเป็นครูราชการอ้าวไม่รู้
ชิบหาย
ทำการอัปโหลดลง
ไม่ได้กลัวเลยกลัวต้องเด็กเขา
PLC นะครับ
ไอ้ครูก็ถามบนถามที่อาจอะไรเงี้ย
พูดเบาจัง บอกไป
มันก็
อ้าวมาเด็กถามแล้วเดี๋ยวอาจารย์มาเปิดหนังสือก่อน
บางทีอาจารย์เขาก็เออเดี๋ยวอาจารย์ไม่ทราบความจริงนะเดี๋ยวอาจารย์จะไปหามาให้นะอะไรเงี้ยเออ
อาจารย์ก็ลืมอาจารย์
ก็บอกกันตรงๆ
นี่เห็นที่อาจารย์ที่
ก็
ไม่มีอะไร
เขาสอนที่เขาสอนแบบแม่นๆยำๆนี่คือแบบเขาสอนมาหลายรอบแล้ว
ใช่
สอนหลายรอบ
เอออาจารย์เสกก็เป็นครูกี่ปีแล้ว
รอสักครู่นะครับ
สามเกือบสามสิบปีแล้วมั้งโอ้โหสามสิบปีเป็นครูอ่ะสอนอยู่
ไม่ต้องไปดูหนังสือเลย
สอนอยู่เรื่องเดียวอ่ะ
นั่นแหละ
คิดว่าเราจะจำไม่ได้
แล้วไม่ได้ไม่ได้เรื่องเดียวไม่ได้สอนแค่ห้องเดียวนะอาจารย์เนาะ
ดู การทำงานนะครับ
เออ
ก็เหมือนอาจารย์อัน
สายสอนหลายห้อง
กดสวิตช์ครั้ง
นั้นอ่ะ
ก็เข้าใจหลาย
แรกนะครับ
อาจารย์นภาพรอ่ะ
ห้อง
ไม่ติดทำงาน
ไอ้ที่เขาหน้าหามาเล่นแล้วเขาก็พูดหนังสือเลยอะ
กดอีกครั้ง
เออพูดหนังสือเดะเหมือนเดะ
จะหยุดการทำงานนะครับ
เหมือนเด็กเขามาดูหนังสืออะแล้วเขาให้เราดูหนังสือตาม
เขาพูดซ้ำๆอย่างนี้
เขาพูดซ้ำๆเขาบอกเขาสอนหลายห้องไง
กี่ปีแล้ว เออ
สอนหลายห้องด้วย
เข้าใจว่าหลายห้องแต่ไอ้หลายห้องที่ที่สอนมามันคือเนื้อหาเดียวกันไหม?
ครับผมขอจบการทดลองนี้นะครับขอบคุณครับ